สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของลาวพัฒนาล่างนะคะ ก่อนจะมาดูของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานะคะ มาดูของวันที่ สิบเก้า ก่อนนะคะ งวดนี้ตัววิ่งไม่เข้านะคะ แอดให้ สี่ กับ หก ดันไปข้างบนเนาะ หก สี่ นะคะ ออกตัวนี้ตรงๆเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย แต่มันเข้าตัวกลับนะคะ เข้าก็คือ หนึ่ง สาม ตัวนี้นะคะ ถ้าถ้ากลับก็เข้าเนาะ ถ้ากลับ ถ้าใครเล่นกลับก็เข้านะคะ เพราะว่าแอดตัดตัวไม่เด่นให้แล้วนะคะ มันก็จะเหลือ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันก็ได้นะคะ ถ้าถ้ามันแปดชุดเล่นกลับก็จะพอเหลืออยู่นะคะ เข้า สาม หนึ่ง เนาะ อันนี้เนาะ ออกที่ สาม หนึ่ง นะคะ อ่ะ ก่อนจะมาดูของงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ เห็นไหมเอ่ยคำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ เอามาดูของล่างนะคะ ล่างมันหลุดหนึ่งสูตรนะคะ เพราะฉะนั้นแอดก็จะละไว้สูตรหนึ่งก่อน แล้วก็จะให้สูตรใหม่มาให้นะคะ อ่ะ มาดูของสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งเข้านะคะ ออก สามหนึ่งนะคะ เข้าสองตัวเลยเนาะ สามหนึ่ง เห็นไหม เดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ อ่ะ เข้าสามหนึ่งนะคะ สูตรนี้ อ่า สูตรนี้ใช้หลักพันกับหลักร้อยบวกกันนะคะ หลักพันกับหลักร้อยน้องงวดที่สิบสี่ พันกับร้อยบวกกันนะคะ ก็จะได้สี่ สามบวกหนึ่งได้สี่นะคะ สี่ ห้า หก บวกอีกสองนะคะ ก็เป็นแปด เอามาดูสูตรที่สองก็เข้านะคะ เข้าสามหนึ่งเนาะ เข้าที่หลักสิบนะคะ สูตรนี้ใช้ หลักแสนคูณสองลบหนึ่ง งวดที่สิบสี่หลักแสน แสนก็คือเลขเจ็ดคูณด้วยสองก็ได้สิบสี่ลบหนึ่งก็เป็น สาม สี่ ห้า หก อันนี้ตัวเดิมนะคะ สูตรนี้มาสิบ สิบ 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 สงสัยงวดนี้ต้องเป็นหลักหน่วยแล้วนะคะ สูตรนี้ อ่า สูตรนี้หลุดนะคะ หลุดเข้า สาม หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะข้ามสูตรนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนงวดที่สิบสี่ไว้ก่อน เอามาดูสูตรที่สี่นะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ งวดแรกได้ สาม สี่ หก ออก สี่ หนึ่ง นะคะ อ่ะ เห็นไหม งวดที่สองได้ สาม สี่ หก ก็ออก เก้า หก นะคะ งวดที่สามได้ สาม สี่ ห้า หก ก็ได้ หก เจ็ด งวดที่สี่ได้ ห้า หก เจ็ด ก็ออก สี่ ห้า นะคะ งวดที่ห้าหลุด งวดที่หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็ออก สอง สี่ งวดที่เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็ออก ศูนย์ สี่ อ๋อ อันนี้ออก สอง สี่ อันนี้ออก ศูนย์ สี่ นะคะ งวดที่แปด งวดที่แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ออก สอง หนึ่ง นะคะ งวดนี้ งวดที่เก้า สาม สี่ ห้า หก ออก ห้า สอง งวดที่สิบ ห้า หก เจ็ด แปด ออก เก้า แปด นะคะ งวดที่สิบสอง สาม สี่ หก ออก ห้า สี่ นะคะ งวดนี้ออกสองตัวเนาะ อ่ะ งวดที่สิบสาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ออก อันนี้ออก สาม หนึ่ง เนาะ แอดเขียนผิดนะคะ ขออภัย อันนี้เป็นเลขหนึ่งเนาะ อันนี้เขียนตรงนี้ก่อนนะคะ สาม หนึ่ง มาดูงวดที่สิบสี่นะคะ ได้ สาม สี่ ห้า หก อ่ะ มาเริ่มตั้งแต่สูตรแรกกันเลยนะคะ ลาวพัฒนา งวดวันที่ยี่สิบเอ็ด อ่ะ มาดูนะคะ ผลปรากฏออกงวดที่สิบเก้า เจ็ด เห็นไหม เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง หก สี่ เจ็ดห้าสามหนึ่งหกสี่ สูตรที่ หนึ่ง สูตร ที่หนึ่งได้สี่ ห้าหกแปด สี่ห้าหกแปดสูตรที่สอง สูตรที่สอง ได้สามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหก สูตรที่ ได้สามสี่ห้าหก สูตรที่สิบสี่ได้สามสี่ห้าหก เจ็ดสอง สูตรที่สี่ หลักร้อยคูณด้วยสอง หลัก ร้อยคูณด้วยสอง หลักร้อยก็คือเลขหนึ่งนะคะสูตรที่สี่ คูณด้วยสอง สองหนึ่งสองบวกอีกหนึ่งก็เป็นสามสี่ห้าหกนะคะ อ๋ออันนี้เป็นสูตรที่สี่ สามสี่ห้าหก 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 ชนกันที่สี่ห้าหก สี่ห้าหกเหรอ สามสี่ห้าหก สาม สี่ห้าหก สามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกสามสี่ห้าหกสี่ สี่ห้าหก เอ สี่ห้าหก สี่ห้าหก งวดนี้จะมาเบิ้ลหรือเปล่า สี่ห้าหกชนกันที่สี่ห้าหก แล้วชนกันที่สองตัวเลขสาม สามเหรอ เดี๋ยวแอดขอเช็คนิดนึง สี่ห้าหก สูตรนี้ชอบมาหลักหน่วย สูตรที่สองชอบมาหลักสิบ สูตรที่สี่ สิบหน่วย สิบหน่วย เข้าหน่วย อ๋อ สูตรที่สี่ก็ชอบมาหลักสิบนะคะ เพราะฉะนั้นแอดจะให้ สี่ ห้า หก เป็นหลักสิบนะคะ แล้วก็ส่วนหลักหน่วยก็จะเป็น มันมีเลขสามด้วยนะ แอดว่ามันน่าจะมาด้วยนะเลขสาม เป็นหลักหน่วยหรือเปล่า สาม สาม แอดให้ สาม สี่ ห้า หก เป็นหลักหน่วยนะคะ ถ้าจับคู่เนาะก็จะจับได้ สี่ สาม เห็นไหมคะ สี่ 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 ห้า แล้วก็ ขอไป สี่ หก นะคะ แล้วก็ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก อืม เดี๋ยวแอดยังไล่สูตรดูก่อนนะคะ เพราะว่าแอดเพิ่งกลับมาจากธุระเนาะ แอดเลยไม่รู้ว่าตัวไหนจะเด่นนะคะ เดี๋ยวแอดขอไปเช็คสูตรดูอีกทีนึงก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดจะมาสรุปให้ดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูก่อนนะคะ อืม แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ